สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูศรีสุดาคณะศิวงศ์นะคะกับการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ของเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะสำหรับการพบกันในครั้งนี้ของเรานะคะก็เป็นครั้งที่5แล้วนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจฟังและตอบคำถามของคุณครูท้ายคลิปด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยากันค่ะ ค่ะอาณาจักรอยุธยานะคะเป็นอาณาจักรเก่าแก่โบราณของเรานะคะซึ่ง ได้เคย เป็นราชธานีเก่าของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนว่าก่อนที่จะมีการสถาปนาจาก อยุธยาเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะเกิดอาณาจักรอยุธยาขึ้นในปีพุทธศักราช 1893 นะคะบริเวณที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยได้มีร่องรอยหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนที่รวมตัวกันตั้งเป็นแว่นแคว้นแล้วก็อาณาจักรต่างๆมาก่อนค่ะแล้วต่อมาก็เกิดการเสื่อมโทรมลงหลังจากนั้นก็มีการรวมตัวกันของชุมชนใหม่แล้วก็ก่อตั้งแคว้นแล้วก็อาณาจักรแห่งใหม่ขึ้นมาแทนที่นะคะก่อนที่จะ มาถึงยุคของการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาซึ่งอาณาจักรอยุธยาเนี่ยมีอายุยาวนานมาถึง417ปีเลยทีเดียวค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูชุมชนไทยโบราณนะคะที่ เกิดขึ้นก่อนการสถาปนาของอาณาจักรอยุธยาค่ะบริเวณที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันนะคะก่อนถึงปลายคริสตศตวรรษที่19นั้นเคยเป็นแหล่งชุมชนที่สร้างสรรค์วัฒนธรรมต่างๆของมนุษยชาตินะคะมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์นะคะโดยเฉพาะก่อนมีการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยในปีพุทธศักราช 1792 ค่ะเพราะเราได้พบหลักฐานทางด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของอาณาจักรและบรรดาแว่นแคว้นต่างๆยกตัวอย่างเช่นแคว้นทวารวดีศรีวิชัยละโวเชียงแสนหริภุญชัยนั่นเองนะคะ สำหรับพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยก่อนจะมีการสถาปนาจากอยุธยานะคะก็มีชุมชนที่รวม ตัวกันขึ้นมาก่อนแล้วก็มีการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองจนมีฐานะเป็นแคว้นค่ะซึ่งแคว้นที่สำคัญในอยุธยาตอนล่างนะคะก็จะมีแคว้นสุพรรณภูมิแล้วก็แคว้นละโวค่ะต่อมานะคะชุมชนทั้งสองแห่งก็ได้ผนึกรวมเข้ากันนะคะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยานั่นเองนะคะ ซึ่งความเป็นมาของแคว้นสุวรรณภูมิและแคว้นละโวนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะแคว้นสุวรรณภูมินะคะนักเรียนเห็นภาพสีแดงตรงนี้ไหมคะตรงนี้นะคะคือเป็นที่ตั้งของแคว้นสุวรรณภูมินะคะ แคว้นสุวรรณภูมินี้มีอาณาบริเวณตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะคะโดยมีลุ่มแม่น้ำท่าจีนไหลลงสู่อ่าวไทยแคว้นสุวรรณภูมินะคะเป็นที่ตั้งของแคว้นที่มีพัฒนาการสืบเนื่องมาเป็นเวลาหลายร้อยปีค่ะแล้วก็เป็นแคว้นที่มีความเข้มแข็งทางด้านกำลังทหารอีกด้วยนะคะ แคว้นสุวรรณภูมินะคะเคยเป็นที่ตั้งชุมชนโบราณหลายแห่งนะคะที่สำคัญก็ได้แก่ชุมชนโบราณที่อำเภออู่ทองนะคะซึ่งก็ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในนามชื่อเมืองอู่ทองนะคะ แล้วก็คือชุมชนโบราณอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน แล้วก็มีหลักฐานให้แสดงให้เห็นถึงการนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์แล้วก็พระพุทธศาสนานิกายมหายานในแคว้นสุวรรณภูมิด้วยนะคะ นอกจากจะมีแคว้นสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกแคว้นหนึ่งค่ะที่เป็นความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็คือแคว้นละโวหรือลพบุรีนั่นเองนะคะ ซึ่งปรากฏหลักฐานนะคะ ในตำนานมูลศาสนา ตำนานจามเทวีวงศ์และตำนานชินกาลมาลีปกรณ์นะคะ สันนิษฐานว่าละโวเป็นเมืองที่มีความเจริญมาก่อนพุทธศตวรรษที่ 11 ภายหลังต่อมานะคะ หลักฐานทางด้านโบราณคดีก็ได้พบว่าละโวตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรทวารวดี ที่เพิ่งสถาปนาขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ โดยสันนิษฐานว่าละโวอาจจะเป็นเมืองสำคัญของอาณาจักรทวารวดีทางด้านตะวันออกนะคะ ขณะที่เมืองโบราณนครปฐมอู่ทองสุวรรณภูมินะคะ เป็นเมืองสำคัญทางด้านตะวันตกค่ะ ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 นะคะละโวก็มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธศาสนาค่ะมีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด ในต่อมานะคะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมาละโวก็เริ่มได้รับวัฒนธรรมต่างๆ จากอาณาจักรขอม หรือเขมรนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นอาณาจักรใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียงและมีการยอมรับนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพระพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างขอมด้วยนั่นเองนะคะ หลังสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เนี่ยอาณาจักรขอมก็เสื่อมอำนาจลงนะคะ แคว้นละโวพยายามตั้งตัวเป็นอิสระ จนถึงปลายพุทธศตวรรษที่ 18 นะคะละโวก็เริ่มลดความสำคัญลงก็ทำให้เมืองอโยธยา ซึ่งเคยขึ้นต่อละโวเนี่ยค่อยๆพัฒนากลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่แทนละโวนั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะอาณาจักรอยุธยาเนี่ยก็ได้อาณาจักร2อาณาจักรใหญ่ๆนะคะ ในการ ผนวกรวมทำให้เกิดเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กัน เอา นักเรียนคะพอดีมันขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย และสไลด์ครูก็ดับศูนย์ไปแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ดูสไลด์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูกำลังปิดสไลด์แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้นันฟังเพลงนี้ก่อนละกัน นะ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาพลานแหลกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาพลานแหลกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะถ้านักเรียนนะคะอยู่ที่ ฟังอยู่นะคะใน ที่บ้านของเตนะคะนักเรียนลองหัดร้องเพลงนี้ดูนะคะแล้วเรามาร่วมกันแปลอยู่ในเฟซกลุ่มกันของเรานะคะว่าเพลงนี้บอกความหมายถึงเรื่องของอะไรนะคะ แน่ๆเลยก็คือพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ อาณาจักรอยุธยานั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูการสถาปนาของอาณาจักรอยุธยาค่ะ อาณาจักรอยุธยานะคะเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของแคว้นสุพรรณภูมิหรือสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็แคว้นละโวหรือลพบุรีนั่นเองซึ่งทั้งสองแคว้นนะคะเป็นศูนย์รวมอำนาจทางการเมืองในบริเวณภาคกลางของประเทศไทยในปัจจุบันค่ะโดยสุพรรณบุรีนะคะมีอำนาจทางซีกตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแล้วก็มีเมืองเก่าหลายเมืองรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะยกตัวอย่างเช่นเมืองนครชัยศรี เมืองราชบุรีเมืองเพชรบุรีนะคะแล้วก็มีอิทธิพลลงไปทางตอนใต้บริเวณเมืองนครศรีธรรมราชค่ะส่วนเมืองลพบุรีนะคะมีอำนาจทางซีกตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะในการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะในปีพุทธศักราช 1893 เนี่ยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองที่เรารู้จักกันนะคะเป็นพระนามภายหลังจากการกระทำพิธีบรมราชาภิเษกแล้วนะคะซึ่งก็ได้ปรากฏหลักฐานว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยตั้งขึ้นในเมืองเก่าเดิมมีชื่อว่าอโยธยานะคะซึ่งเป็นชื่อที่เคยมีมาก่อนแล้วนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างเมืองสุพรรณบุรีกับเมืองลพบุรีนั่นเองค่ะคราวนี้เรามาดูประวัติของบุคคลที่มีคุณูปการในการก่อตั้งอาณาจักรอยุธยากันค่ะ พระเจ้าอู่ทองนะคะหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เนี่ยเป็นผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีพระองค์เนี่ยมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าอู่ทองซึ่งก็ไม่ได้ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าพระองค์เนี่ยสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ใดหรือประสูติที่เมืองใดค่ะมีแค่ข้อสันนิษฐานว่า ซึ่งก็ได้บอกที่มาของพระองค์แตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะเอามาเล่าให้นักเรียนฟังเป็น3ตัวอย่างด้วยกันนะคะตัวอย่างแรกเลยก็คือตัวอย่างของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะได้ทรงอธิบายข้อสันนิษฐานไว้ในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาว่าพระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าชัยสิริที่เคยครองเมืองฝางนะคะซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลังจากนั้นก็มีเชื้อสายสืบราชสมบัติต่อมาอีกหลายชั่วอายุคนจึงได้เกิดพระเจ้าอู่ทองซึ่งพระเจ้าชัยสิริหรือพระเจ้าสิริชัยเซียงแสนนะคะน่าจะเป็นบุคคลเดียวกันนะคะแล้วก็ได้อพยพผู้คนจากเมือง ลงมาตั้งอยู่ที่เมืองชัยสิริหรือเมืองสิริชัยซึ่งน่าจะเป็นเมืองนครปฐมในปัจจุบันก่อนจะมาสร้างกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะคะอันต่อมานะคะก็เป็นข้อสันนิษฐานของพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะได้ สันนิษฐานไว้นะคะในปีพุทธศักราช 2394 ค่ะ ท่านได้อธิบายไว้ว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นราชบุตรเขยของพระเจ้าสิริชัยเชียงแสนนะคะแล้วก็ได้รับราชสมบัติสืบพระราชวงศ์ทางพระมเหสีแล้วก็ครองราชสมบัติอยู่ 6 ปีจึงเกิดโรคหาหรือโรคอหิวาตกโรคนะคะขึ้นในพระนครจึงทรงย้ายพระราชธานีมาตั้งที่เมืองศรีอยุธยานั่นเอง แต่ว่าก็มีข้อขัดแย้งนะคะของ ดร.สุจิตวงศ์เทศนะคะ ของสุจิตวงศ์เทศนะคะได้พูดถึงว่าโรคหาอาจจะไม่ใช่โรคอหิวาตกโรคแต่อาจจะเป็นกาฬโรคนะคะเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยโรคกาฬโรคเนี่ยเกิดระบาดในยุโรปในปีพุทธศักราช 1890 ถึง 1893 ซึ่งก็ตรงกับช่วงที่พระเจ้าอู่ทองเนี่ยได้อพยพผู้คนหนีโรคหามาสร้างกรุงที่กรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 1893 พอดีเลยนะคะ ข้อสันนิษฐานอันต่อมาของพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับฟานฟีดหรือวันวลิตนะคะได้สันนิษฐานว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าแผ่นดินที่ปกครองแว่นแคว้นในประเทศจีนแล้วก็ถูกเนรเทศมาอยู่ที่เมืองปัตตานีและเดินทางผ่านมายังเมืองละครหรือจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะแล้วก็ไปที่เมืองกุยบุรี ก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็มาสร้างเมืองพริพรีนะคะก็คือเมืองเพชรบุรีหลังภายหลังก็ได้มาสร้างเมืองอยุธยาอันนี้วันวลีก็ได้สันนิษฐานไว้ซึ่งตัวอย่างสันนิษฐานต่างๆที่ได้กล่าวมานะคะก็ยังไม่เป็นข้อสรุปที่แน่ชัดนะคะซึ่งถ้าในอนาคตเนี่ยนักประวัติศาสตร์เนี่ยได้ค้นพบหลักฐานอะไรต่างๆเป็นข้อสันนิษฐานนะคะเป็นที่ยอมรับแล้วก็อาจจะมีข้อสรุปได้นะคะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปนะคะ นั่นเองนะคะถึงที่มาที่ไปของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะแต่ก็ได้ทราบว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นปฐมกษัตริย์พระองค์แรกในการสร้าง อาณาจักรอยุธยานะคะแล้วพระองค์ก็เป็นต้นราชวงศ์อู่ทองนั่นเองนะคะ ปัจจัยสำคัญนะคะในการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะมีอะไรบ้างนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะอันดับที่1นะคะก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะเคยเป็นราชบุตรเขยของเจ้าครองแคว้นสุพรรณบุรีมาก่อนนะคะ แสดงว่าต้องเคยเป็นเจ้าเมืองใหญ่มีอำนาจทางการเมืองสูงนะคะเพราะมีเมืองสุพรรณบุรีและเมืองลพบุรีนะคะซึ่งมีความสัมพันธ์กันฉันเครือญาตินะคะเป็นฐานอำนาจที่สำคัญแล้วก็ให้การสนับสนุนด้วย อันที่2ค่ะบริเวณที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยานั้นเป็นที่ราบลุ่มค่ะมีแม่น้ำสายสำคัญ3สายไหลผ่านด้วยกันนะคะได้แก่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรีแล้วก็แม่น้ำป่าสักค่ะไหลมาบรรจบกันและล้อมรอบราชธานีนะคะทำให้บริเวณเก่าอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกนั่นเองค่ะอันดับที่3ค่ะ กรุงศรีอยุธยานะคะตั้งอยู่ใกล้ปากแม่น้ำที่ติดกับทะเลนะคะก็เลยทำให้สะดวกกับการค้าขายกับต่างชาติโดยเฉพาะค้าขายกับชาวจีนค่ะแล้วก็สามารถหาซื้ออาวุธจากต่างชาติได้สะดวกด้วยนั่นเองนะคะ อันที่4ค่ะเกิดจากอาณาจักรเขมรนะคะซึ่งเคยมีอิทธิพลทางการเมืองในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้เสื่อมอำนาจลงนะคะขณะเดียวกันสุโขทัยและล้านนาก็กำลังสร้างบ้านเมืองของตนเองนะคะก็เปิดโอกาสให้อยุธยารวมกำลังกับสุพรรณบุรีแล้วก็ลพบุรีสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรใหม่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะการของเมืองอยุธยานั่นเองนะคะเห็นไหมคะ นะเริ่มแรกก็มีแม่น้ำนะคะสำคัญสำคัญไหลผ่านนะคะเสร็จแล้วก็มีการขุดคลองขึ้นมานะคะทำให้แล้วก็มีการขุดคลองในการใช้การเดินทางนะคะทำให้อาณาจักรอยุธยามีลักษณะเป็นเกาะนั่นเองแล้วก็มีน้ำทำให้สัญจรสะดวกแล้วก็สามารถใช้น้ำได้ตลอดปีด้วยนักเรียนนะคะในการเพาะปลูกนั่นเองนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งทำให้อยุธยานั้นเกิดความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ นักเรียนคะขออภัยอีกแล้วค่ะสไลด์ครูเป็นอะไรอีกแล้วไม่รู้แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะสไลด์มัน เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน
มาแล้วนะคะสไลด์ ของเรานะคะ นะคะปัจจัยที่มีต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยา นะคะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงปัจจัยสำคัญในการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเนาะก็มีอยู่4ประการด้วยกันคราวนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยากันค่ะการที่อาณาจักรอยุธยานะคะมีพัฒนาการด้านต่างๆดำเนินอย่างต่อเนื่องมาถึง417ปีเนี่ยเป็นเพราะมีปัจจัยสำคัญที่เอื้อต่อความเจริญรุ่งเรือง ก็คืออันดับแรกเลยเป็นแหล่งอารยธรรมดั้งเดิมค่ะพื้นที่ใกล้เคียงกับอาณาจักรอยุธยานะคะเมื่อครั้งอดีตเนี่ยเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณที่สำคัญ ได้แก่ทวารวดีละโวสุพรรณภูมินะคะโดยอยุธยาเนี่ยได้รับอารยธรรมเดิมของอาณาจักรโบราณเหล่านั้นแล้วก็นำมาปรับใช้ผสมผสานเข้ากับอารยธรรมใหม่ที่อยุธยาสร้างสรรค์ขึ้นนั่นเองค่ะ อันที่2นะคะ สภาพภูมิประเทศค่ะนักเรียน สภาพภูมิประเทศของอยุธยานะคะ ที่ตั้งของอาณาจักรอยุธยามีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม แล้วก็มีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านนั่นเอง ซึ่งมีแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำบางปะกงนะคะ จึงเหมาะแก่การเกษตรและติดต่อค้าขายทางทะเลกับดินแดนที่อยู่ห่างไกลได้สะดวกนั่นเองนะคะ อันดับที่3ค่ะ สภาพภูมิอากาศค่ะ อาณาจักรอยุธยาตั้งอยู่ในเขตอากาศร้อนชื้นค่ะ มีฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาวรวมทั้งได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่พัดผ่านทั้งสองด้านได้แก่ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็เลยทำให้มีฝนตกชุกเกือบตลอดทั้งปีนะคะทำให้มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์เองนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของลมที่พัดผ่านค่ะ ลมมรสุมตะวัน ตกเฉียงใต้นะคะ อันข้างบนนี่ก็เป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ พัดผ่านนะคะ บริเวณนี้ก็ได้รับอิทธิพลของฝนนะคะ ก็ทำให้มีในน้ำมีปลาในนามีข้าว แผ่นดินของเราล้วนอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ เอาต่อไป ปัจจัยต่อมาค่ะ ตั้งอยู่ระหว่างอินเดียกับจีนค่ะ ก็เลยทำให้อาณาจักรอยุธยานะคะ ได้รับประโยชน์ทางด้านการค้าขาย แล้วก็รับอารยธรรมจากจีนและอินเดียนะคะ ก็ก่อให้เกิดผลดีต่อการพัฒนาอาณาจักรอยุธยานั่นเองค่ะ และอันต่อมาค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ อาณาจักรอยุธยาเป็นดินแดนที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ค่ะ มีผลไม้หลายชนิด ปลาน้ำจืดและปลาทะเล แร่ธาตุที่สำคัญเช่นเหล็กทองคำ นอกจากนี้ก็ยังมีไม้หายากทุกอย่างเช่น ไม้สัก ไม้ฝาง ไม้อบเชย ไม้กฤษณานะคะ ซึ่งเป็นที่ต้องการมากๆของพ่อค้าชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ อันที่6ค่ะ พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ค่ะ หลายครั้งที่อาณาจักรอยุธยาเผชิญกับภัยคุกคามจากภายนอกนะคะ แต่ก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ เช่นการประกาศอิสรภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช การสร้างสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับพัฒนาการในการสร้างเมืองนะคะ สถาปนากรุงศรีอยุธยาก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของอาณาจักรอยุธยากันสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอเรียนตอบคำถามของคุณครูด้วยนะคะ คำถามของคุณครูนะคะ มีทั้งหมด2ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับความเป็นมาของแคว้นสุพรรณภูมิกับแคว้นละโวค่ะ อธิบายมาพอสังเขปนะคะ ให้นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับความเป็นมาของแคว้นสุพรรณภูมิและแคว้นละโวมาพอสังเขปค่ะ และข้อ2ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยา คืออะไร ปัจจัยที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยา คืออะไรนะคะ ขอให้เรียนตอบคำถามของครูในเฟซกลุ่มของเราด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย